ตอนที่ 8 รู้ภาษาสัตว์ ภาษาคน ได้ทุกชาติทุกภาษา หลวงปู่สีโห อยู่ในป่าดงพญาไฟ หรือดงพญาเย็นนี้เป็นเวลา 15 ราตรี ได้พบปะสัตว์ร้ายมากมาย เช่นช้าง เสือ หมี ควายป่า กระทิง งูจงอาง แต่สัตว์เหล่านี้หาได้ทำอันตรายท่านไม่ ถ้าไม่หลีกหนีท่านไป พวกมันก็จะมาคอยคุ้มครองปกป้องรักษา ด้วยบารมีอันสูงของหลวงปู่ผู้เป็นอริยะเจ้า สามารถเข้าใจและรู้ภาษาของสัตว์ต่างๆ เมื่อพูดอะไรพวกสัตว์ก็จะรู้เรื่อง รู้ภาษาจากอำนาจของอภิญญาจิต หลวงปู่สีโห สามารถล่วงรู้ภาษาสัตว์ต่างๆในป่า และภาษาคนได้ทุกชาติทุกภาษาได้อย่างไร หลวงปู่สีโห ได้กรุณาให้อธิบายแก่พระอาจารย์ยี่หลก ผู้เป็นศิษย์เอกฟังดังนี้ คนเราพูดจากันมีความเข้าใจได้ด้วยเหตุผล3ประการคือ 1. ขอบเขตแห่งถ้อยคำ 2. ขอบเขตแห่งเนื้อความ 3. ขอบเขตแห่งความเข้าใจ ด้วยหลัก3ประการนี้ทำให้เกิดความรู้ภาษาทุกๆภาษาในโลก เงื่อนไข3ประการนี้ผสมผสานระคนปนเปกัน สลับซับซ้อนยุ่งยากมากมาย ทำให้เกิดแบ่งแยกเป็นภาษาต่างๆ วิวัฒนาการไปตามยุคตามสมัย จนไม่สามารถจะแยกเงื่อนไขความแตกต่างของหลัก3ประการนี้ออกเป็นสายๆได้เด่นชัดเป็นการเด็ดขาด เพราะภาษาต่างๆในโลกมีมากมายเหลือเกิน แต่สำหรับพระที่สำเร็จฌานสมาบัติชั้นสูง สามารถใช้เจโตปริยญาณเป็นองคุณ แยกความแตกต่างของขอบเขตแห่งถ้อยคำ ขอบเขตแห่งเนื้อความ ขอบเขตแห่งความเข้าใจออกได้อย่างชัดแจ้งเป็นสัดส่วน เมื่อสามารถแยกเงื่อนไขทั้ง3ประการนี้ได้สำเร็จ ย่อมจะเกิดความรู้ความเข้าใจในภาษามนุษย์ ทุกชาติทุกภาษา รวมทั้งภาษาสัตว์ต่างๆได้โดยง่าย จะไม่มีปัญหาในเรื่องถ้อยคำ ในเรื่องเนื้อความและความเข้าใจ ที่เป็นเรื่องยุ่งยากสับสนสำหรับปุถุชนเลย นี่คือหลักการใช้เจโตปริยญาณ ในเรื่องทำความเข้าใจในภาษาต่างๆของท่านที่สำเร็จอภิญญา หลวงปู่สีโหจาริกออกจากดงพญาเย็นไปถึงพระพุทธบาทได้ปักกลดอยู่ที่เขาโพลังกา หลังจากนมัสการพระพุทธบาทด้วยการเจริญพุทธานุสติอยู่3 วัน จึงได้ออกเดินทางมาสระบุรี นมัสการพระพุทธฉายอยู่1 ราตรี จนปิติอิ่มเอมในพุทธบารมีแล้ว ก็ถวายนมัสการลา มุ่งหน้าสู่อยุธยา อันเป็นจุดหมายปลายทางของการจาริกธุดงค์ในครั้งนี้ พระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองโบราณ มีวัดวาอารามเก่าแก่ที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์มากมาย บางแห่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ ควรค่าแก่การไปนมัสการและศึกษา จนปัจจุบันได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลก ยุคสมัยอันรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยา ปรากฏว่าพระพุทธศาสนาสมณชีพราหมณ์ ได้รับการอุปถัมภกจากเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ในรัชสมัยต่างๆ อย่างถึงขนาดพูดได้ว่า พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสูงสุด พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ได้ทรงออกผนวดเป็นหลักชัยแก่บ้านเมือง เป็นเยี่ยงอย่างแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ก่อให้เกิดปฏิปทาเลื่อมใสมั่นคง จรรโลงบวรพระพุทธศาสนา แพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง จรดพม่าและประเทศข้างเคียง หลวงปู่สีโห จาริกธุดงค์มาพระนครศรีอยุธยาครั้งนี้ เพื่อนมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และพระพุทธปฏิมากรโบราณคู่บ้านคู่เมือง หลวงปู่มาถึงในตอนเย็นใกล้ค่ำ ได้ปักกลดที่ท้ายวัดพนัญเชิง ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากสรงน้ำชำระกายให้ชุ่มชื่นสบายในแม่น้ำแล้ว ท่านก็เข้าไปกราบนมัสการท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิง ผู้เป็นเจ้าของถิ่นตามธรรมเนียม ท่านพระครูสมภารเจ้าวัดในตอนนั้น ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้ว จำได้แต่ว่าท่านชราภาพ มีพรรษาสูง เป็นที่เคารพนับถือ เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านมาก ท่านพระครูได้นิมนต์หลวงปู่ให้เข้ามาจำวัดในกุฏิด้วยกัน แต่หลวงปู่สีโหพอใจที่จะปักกลดอยู่ท้ายวัดมากกว่า เพื่อความวิเวก ซึ่งท่านพระครูก็ไม่ขัดข้อง เพราะรู้ปฏิปทาของพระกรรมฐานเป็นอันดีว่าชอบอยู่วิเวกตามลำพัง หลวงปู่สนทนากับสมภารเจ้าวัดพอสมควรแล้ว ก็ขออนุญาตเข้าไปในวิหารใหญ่ เพื่อนมัสการหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ท่านพระครูสมภารมีความยินดีให้พระลูกวัดอำนวยความสะดวก เปิดประตูวิหารให้ พร้อมทั้งจัดดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา เมื่อเข้าไปในวิหารแล้ว หลวงปู่ก็ทำอารมณ์จิตให้ตั้งมั่น มีปิติชุ่มชื่นโสมนัส กราบนมัสการหลวงพ่อโต ด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้ว น้อมจิตรำลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า สมัยเมื่อพระองค์เที่ยวจาริกโปรดสัตว์โลก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ครั้งเมื่อพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้ว ก็ยังทรงพระมหากรุณาประดิษฐานพระเจดีย์ทั้งห้า คือพระปฏิมากร พระมหาโพธิ์ พระสถูป พระชินธาตุ และพระไตรปิฎก อันเป็นที่พึ่งแก่ชาวโลก ซึ่งเกิดมาในภายหลัง หลวงปู่สีโหได้เจริญพุทธานุสติอยู่ จนอารมณ์เต็มเปี่ยมโสมนัสศรัทธาในพระพุทธบารมี จึงได้ถอนจากฌาน เตรียมจะกราบลาหลวงพ่อโตกลับ ทันใดก็ปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าประตูวิหารมา ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่นั่งหันหลังให้ประตู แต่ก็สามารถมองเห็นได้อย่างประหลาด ทั้งๆที่ท่านไม่ได้หันไปมองเลย ทำให้ท่านรู้ได้ทันทีว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ เป็นวิญญาณที่มีฤทธิ์มาก รูปร่างเธอสวยเหลือเกิน สวยเกินมนุษย์ปกติทั่วไป ผิวขาวผ่องยองใย ลักษณะเป็นคนจีน หน้าตาอิ่มเอิบ มีบุญญาธิการ แต่งองค์ทรงเครื่องนางพญาพระเจ้ากรุงจีน เหมือนพวกงิ้วแต่งอย่างนั้นแหละ ท่าทางเดินอ่อนช้อยงามสง่า เท้าไม่ติดพื้น คล้ายลอยมา เธอเดินค้อมตัว ย่อตัวหลีกหลวงปู่ไปทางขวามือ แล้วหยุดยืนอยู่ในระยะห่างพอสมควร ทำกิริยายิ้ม จ้องดูหลวงปู่ หลวงปู่มองดูนางเต็มตา เป็นการมองด้วยตาเนื้อตามปกติ เพราะท่านได้ออกจากสมาธิแล้วนั่นเอง ก็เหมือนคนเรามองดูกันธรรมดาอย่างสบายนั่นแหละ หลวงปู่ได้เอ่ยถามทักทายขึ้นว่า เจริญพรโยม เธอยอบตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อยบนเสื่อน้ำมันที่ปู่หน้าแท่นสักการะ แล้วก้มกราบหลวงปู่ แล้วกล่าวปฏิสันถานขึ้นด้วยซุ้มเสียงไพเราะ สาธุ พระผู้เป็นเจ้า หม่อมฉันขอนมัสการ หลวงปู่ถาม โยมมาจากไหน หม่อมฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว พระผู้เป็นเจ้า เธอตอบยิ้มยิ้ม อยู่วัดนี้หรือ หลวงปู่ถามด้วยความแปลกใจ ชาวบ้านเขาสร้างศาลให้อยู่ ติดกับพระวิหารหลังนี้ ชื่อศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เธอตอบยิ้มยิ้ม หลวงปู่นึกออกได้ทันที เพราะเคยรู้เรื่องราวจากพระราชพงศาวดารมาบ้างเหมือนกัน อ้อ งั้นโยมก็เห็นจะใช่เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก พระราชธิดาเจ้ากรุงจีนนะสิ ถูกแล้วพระผู้เป็นเจ้า พระนางสร้อยดอกหมากตอบ อาตมาขอถวายพระพร ทีแรกไม่รู้ว่าจะเป็นพระนาง เมื่อรู้แล้วเช่นนี้ ก็มีความยินดีที่ได้รู้จักพระอัครมเหสี พระเจ้าสายน้ำผึ้ง ผู้มีบุญญาภิสังขารยิ่งใหญ่ ในสมัยโบราณกาลก่อนกระโน้น หลวงปู่กล่าวฉันเมตตาจิต พระนางสร้อยดอกหมากยิ้มละไม ประนมมือสาธุรับพร หลวงปู่ได้ถามพระนางต่อไปว่า พระนางอยู่ที่วัดนี้มานานแล้ว ประมาณสักกี่ปี พระนางตอบว่า หม่อมฉันอยู่ที่ศาลแห่งนี้มานานเกือบพันปีแล้วพระผู้เป็นเจ้า หลวงปู่ถามต่อ ก็นับว่าพระนางอยู่ที่นี่นานโขอยู่ ด้วยวิบากกรรมอันใดเล่า พระนางถึงไม่ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า เสวยสุขอันเป็นทิพย์ พระนางได้ตอบว่า พระผู้เป็นเจ้าก็ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า1 วันในโลกวิญญาณ เท่ากับ100 ปีในโลกมนุษย์ หม่อมฉันละร่างจากโลกมนุษย์มาอยู่โลกวิญญาณยังไม่ถึง10 วันเลย หม่อมฉันยังจะต้องอยู่ในโลกวิญญาณต่อไปอีกนานหลายร้อยปี จนกว่าจะสิ้นกรรม หลวงปู่ถามต่อว่า หลายร้อยปีของโลกวิญญาณใช่ไหม พระนางกล่าวตอบว่า ถูกแล้วพระผู้เป็นเจ้า วิบากของหม่อมฉัน เนื่องด้วยชาติปางก่อนเคยเกิดเป็นแม่ชี สำเร็จได้ฌานสมาบัติ แล้วเกิดอุปทานหลงผิด เบื่อหน่ายในสังขาร ต้องการจะสำเร็จเพื่อละร่างไปสู่สวรรค์ จึงได้กระทำอัตตวินิบาตกรรม ด้วยการผูกคอตาย ผลของการได้ฌานสมาบัติ แต่ไม่ได้เข้าฌานขณะที่ตาย และเป็นการตายโดยที่ยังไม่ถึงวาระเช่นนี้ วิบากกรรมนั้นส่งผลอยู่2ประการคือ ถ้าไม่เกิดเป็นเทวดาอำมาตย์ของท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเกิดเป็นภูมิเทวดา เป็นพระภูมิเจ้าที่ หรือเทพารักษ์สถิตอยู่ตามศาลเจ้า แต่วิบากแต่หนหลังอันซับซ้อนของหม่อมฉันที่ผูกคอตายในชาติที่เป็นแม่ชี ได้รับผลบุญ ได้เกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงจีนเสียก่อน แล้วจึงได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง หลังจากนั้นกรรมหนักที่เคยผูกคอตายก็มาตัดรอน ทำให้หม่อมฉันเกิดความน้อยใจ หลงผิดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ผูกคอตายอีก เพราะถูกพระเจ้าสายน้ำผึ้งขัดใจ หลวงปู่ได้ถามต่ออีกว่า แล้วพระเจ้าสายน้ำผึ้งล่ะ ท่านไปเกิดแล้ว หรือว่ายังมีวิบากเกี่ยวพันกันอยู่อีก